สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กรุงเทพกรุงเทพฝนตกพรำๆนะคะ ก็เลยได้โอกาสมานั่งมานั่งจิบกาแฟค่ะ ค่ะวันวันนี้กาแฟกาแฟเราเป็นกาแฟกาแฟดำนะคะพี่สายพี่สายกินกาแฟดำค่ะ แต่วันนี้จะมี พระเอก ค่ะ นี่นะคะ โอเมก้าสามของ ถั่วดาวอินคาหรืออินคาออยล์นะคะ มันจะเป็น ไขมัน ไขมันที่ไม่อิ่มตัวนะคะ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ของทุกๆคนค่ะ เพราะเพราะเราทานเข้าไปเนี่ยมันจะไปบำรุงเซลล์เซลล์เซลล์ที่อักเสบนะคะ ในร่างกายเรา มันจะเป็นเซลล์ ร่างกายเราประกอบไปด้วยเซลล์นะคะ ทีนี้ตัวนี้ พอพอเราทานเข้าไปนะคะ มันจะไปบำรุงเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายเราเลยค่ะ คือเป็นไขมันเป็นอาหารประเภทไขมันนะคะ ทานได้ตลอด ไม่ใช่ไม่ใช่อาหารเสริมนะคะ ไม่ใช่อาหารเสริม แต่มันเป็นอาหารหมวดไขมัน ที่จำเป็นต่อร่างกายนะคะ อันนี้ต้อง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 ทานค่ะ เพราะว่าร่างกายของเราผลิตผลิตเองไม่ได้ โอเมก้าสามผลิตเองไม่ได้นะคะ ไอ้ที่เราทานเข้าไปเนี่ยอาหารเนี่ยทานเข้าไปก็มีแต่โอโอเมก้าหกโอเมก้าเก้าแต่โอเมก้าสามเนี่ยต้องต้องต้องเติมเข้าไปค่ะ ถ้าไม่เติมมันก็จะหมด ถ้าหมดไอ้ร่างกายเราก็จะไปเอาดึงจากสมองมา เพื่อที่จะมามาทำ มาบำรุงร่างกายมาบำรุงเซลล์ เพราะว่า เซลล์เนี่ยร่างกายเรามาทำงานตลอดใช่ไหมคะ พอพอมันหมดแล้วมันมันอยู่มีที่สมองอย่างเดียว เพราะว่า ทีนี้การที่เรา แก่ตัวมาได้เป็นเป็นเป็นอัลไซเมอร์อ่ะก็เพราะว่าเราขาดโอเมก้าสามนะคะ เพราะว่าร่างกายเราจะไปดึงดึงเอาจากสมองมา ดึงมาเรื่อยๆ พอแก่ตัวมาก็ขี้หลงขี้ลืมค่ะ ถ้าใครยิ่งแบบว่า มีโอเมก้าสาม น้อยมาตั้งแต่เด็กเนี่ย ก็ยิ่งจะขี้ขี้หลงขี้ลืมเร็วนะคะ แต่ทีนี้โอเมก้าสามตัวนี้ คือผลิตผลิตขึ้นมาจากถั่วดาวอินคานะคะ จะจะมีมากกว่าน้ำไอ ผิดจากไอปลาทะเลน้ำลึกประมาณสามเท่า และอันนี้ เป็นเข้มข้นมากค่ะ ของบริษัทนิเคโอผลิตขึ้นมาแบบเข้มข้น พอกินเข้าไปจะเห็นผลลัพธ์ทันทีเลยค่ะ เห็นผลลัพธ์ทันที ยิ่งพวกที่เป็นแบบ นิ้วล็อก นิ้วล็อกเป็นโรคเกาต์โรคที่แบบ ข้อเข่าเสื่อมข้อเข่าเสื่อมอะไรพวกนี้พวก มึนชาตามนิ้วมือนิ้วเท้าอะไรพวกนี้จะเห็นผลชัดเจน เป็นอันดับแรกๆไม่เกินห้าวันค่ะ เนี่ยพี่สายก็เพิ่งเพิ่งได้เจอนะคะเพิ่งเจอมาและใช้กับตัวเองแบบว่ามันเห็นผลเห็นผลมากแต่ทีนี้เราก็อยากจะบอกบอกบอกคนอื่นบอกเพื่อนๆนะคะว่ามันดีมากแล้วมันดี มันดีกว่าทุกส่วนเลยค่ะแต่ทีนี้วันนี้พี่สายจะมาพูดแค่เรื่องที่ว่า กินแล้วแก้แก้ปวดเมื่อยตามร่างกายอันนี้คือเห็นผลชัดเจนระบบขับถ่ายนี่คือชัดเจนมาก ท้องอืดท้องเฟ้ออะไรเนี่ยจะชัดเจนอันดับแรกกินเข้าไปนี่เห็นชัดเจนที่สุด พวกปวดเมื่อยและพวกมือชาเท้าชาพวก พวกเกาต์พวก พวกกระดูกข้อปวดข้อปวดกระดูกเนี่ยค่ะจะชัดเจนมากวิธีกินนะคะกินหลังอาหารทันที หลังอาหารทันทีนะคะ มันเพราะว่ามันเป็นอาหารประเภทไขมันค่ะหรือเราเราจะหยดกินกับกาแฟก็ได้นะจะมีรสมีรสส้มนะคะหอมมากมันจะมีรสส้มและทานง่ายเด็กก็ทานได้ค่ะเนี่ยเราจะเอาขึ้นมาประมาณนี้แล้วก็หยดหยด หยดใส่กาแฟอย่างนี้นะคะเหมือนพี่สายหยดเนี่ยหยด หยดอย่างนี้และแต่กาแฟของเราก็ต้องก็ต้องให้มันอุ่นก่อนนะคะไม่ใช่ร้อนๆนะคะใครชอบทานกาแฟที่แบบเนี่ยเติมอันนี้เข้าไปจะอร่อยมากค่ะ ค่ะวันนี้แบบว่าจะมามาบอกแบ่งปันแค่นี้ก่อนค่ะแต่วันหลังพี่สายจะพูดถึงเจาะเจาะลึกถึงถึงโรคอื่นนะคะที่คนใกล้ตัวกินแล้วและแบบมันหายค่ะ โอเคนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะก็ ก็ก็สอบถามมาได้นะคะ ค่ะโอเค พี่สายก็มีแบ่งปัน